สวัสดีค่ะ นักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนวิชาทักษะการเรียนรู้รหัสวิชา ทร 21001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องการเข้าถึงและการเลือกใช้ศักยภาพหลักของพื้นที่ ถ้าหากนักศึกษาพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเราได้ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของเขตการค้าเสรี สินค้าส่งออก และแรงงานที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศ ดังนั้นจึงต้องสร้างองค์ความรู้ต่างๆให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง กระทรวงศึกษาธิการจึงได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาในการพัฒนา 5 ศักยภาพของพื้นที่ ใน 5 กลุ่มอาชีพใหม่ให้สามารถแข่งขันใน 5 ภูมิภาคหลักของโลก เพื่อพัฒนาใน 5 ศักยภาพของพื้นที่ นั่นก็คือ 1. ศักยภาพของธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ 2. ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ 3. ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ 4. ศักยภาพของศิลปวัฒนธรรม ประเพณี องค์ความรู้ภูมิปัญญา และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ และ 5. ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้เราต้องคำนึงถึงการพัฒนาหลักสูตรตาม 5 กลุ่มอาชีพนั่นก็คือ หลักสูตรเกษตรกรรม หลักสูตรอุตสาหกรรม หลักสูตรพาณิชยกรรม หลักสูตรความคิดสร้างสรรค์ และหลักสูตรการอำนวยการและอาชีพเฉพาะทาง นี่ก็คือหลักสูตรทั้ง 5 กลุ่มอาชีพค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าศักยภาพหลักที่ครูกล่าวถึงบ่อยๆนั้น มีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจของคำเหล่านี้กันก่อนค่ะ คำแรกคือคำว่าศักยภาพ ศักยภาพหมายถึงความสามารถในตัวคนแต่ละคนนั้น ซึ่งเป็นพลังภายใน เป็นพลังที่ซ้อนไว้หรือพลังแฝงไว้โดยยังไม่ได้แสดงออกมาให้ปรากฏนั่นเองค่ะ คำต่อมาคือคำว่าการวิเคราะห์ หมายถึงการแยกแยะสิ่งที่จะพิจารณาออกเป็นส่วนย่อยที่มีความสัมพันธ์กัน รวมถึงสืบค้นความสัมพันธ์ส่วนย่อยเหล่านั้น ศักยภาพหลักของพื้นที่ก็คือ ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ และศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ค่ะ ต่อมาเรามาดูกันนะคะว่าการวิเคราะห์ศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพของศักยภาพต่างๆนั้น มีความหมายว่าอย่างไรกันค่ะ 1. ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น บรรยากาศ ดิน น้ำ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ป่า 2. ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศ คือ ลักษณะของลมฟ้าอากาศที่มีอยู่ประจำท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง โดยพิจารณาจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิประจำเดือน และปริมาณน้ำฝนในช่วงระยะเวลาต่างๆของปี 3. ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ คือ ลักษณะของพื้นที่และทำเลที่ตั้งในแต่ละจังหวัด ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน เช่น เป็นภูเขา ที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม ที่ราบชายฝั่ง สิ่งที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศ เช่น ความกว้าง ความยาว ความลาดชัน และความสูงของพื้นที่ เป็นต้น 4. ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ จากการที่ประเทศไทยมีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภาค จึงมีความแตกต่างกันในการดำรงชีวิตของประชากรทั้งด้านวัฒนธรรม ประเพณี และการประกอบอาชีพระบบการเกษตรกรรม 5. ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ เป็นการนำศักยภาพของแต่ละบุคคลในแต่ละพื้นที่มาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างให้แต่ละบุคคลเกิดทัศนคติที่ดีต่อองค์กร ตลอดจนเกิดความตระหนักในคุณค่าของตนเอง เพื่อนร่วมงานและองค์กร เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่านักศึกษาจะเข้าใจเนื้อหาของเรื่อง การเข้าถึงและการเลือกใช้ศักยภาพหลักของพื้นที่นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ